ทหารเขมรรุกล้ำไทยทิ้งฐานกว่า ยี่สิบ จุดหลังปะทะครั้งใหญ่ การปะทะระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด กรกฎาคม ส่งผลให้กองทัพไทยยึดพื้นที่คืนได้ สิบเอ็ด จุด รวมถึงช่องบกอุบลราชธานี และปราสาทโดนตวน แม่ทัพภาคที่สองยืนยันทหารเขมรรู้ตัวว่ารุกล้ำเขตไทย จึงถอยออกไปเอง โดยเฉพาะจุดที่เป็นหน้าผา ซึ่งไม่มีประโยชน์และเสี่ยงต่อการโดนตอบโต้ ทหารไทยยังคงตรึงกำลังอย่างเข้มงวดตลอดแนวชายแดน ไม่เคยทิ้งฐาน แม้ประสบปัญหาขาดแคลนสิ่งอำนวยความสะดวก เหตุการณ์ครั้งนี้สะท้อนความมุ่งมั่นของกองทัพไทยในการปกป้องอธิปไตยและดินแดน แสดงประสิทธิภาพการตอบโต้ที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามต้องถอยทัพ ฝากกดติดตามเราเพื่อรออัปเดตข่าวสารจากเรา ขอบคุณที่ติดตามรับฟังครับ สวัสดีครับ